สวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอปราสาทวันนี้ทีมงานหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวทีวีได้เดินทางมาที่วัดสามราชเพื่อจะติดตามท่านนายอำเภอท่านจะมาทำกิจกรรมเพื่อที่ต่ออายุให้แก่องค์พาตอนนี้ทีมงานหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวทีวีก็จะรอคณะท่านนายอำเภอ สวัสดีครับพี่น้องชาวโชคนาสามวันนี้หนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวทีวีได้ติดตามท่านนายอำเภอมาร่วมบุญวันนี้ท่านนายอำเภอครับมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
อ๋อเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวอำเภอปราสาทเนื่องจากวันนี้เป็นวันสำคัญเนื่องจากเป็นวันประสูติของพระองค์พาพี่น้องชาวอำเภอปราสาทจึงรวมหลอมรวมจิตใจกันเนี่ยวันนี้มาทำพิธีนะครับเป็นการสวดมนต์นะครับเพื่อไปถวาย เป็นพระราชกุศลให้พระองค์ท่านนะครับหายจากพระการประชวร และที่สำคัญวันนี้วัดข้างหลังเรานี้เนี่ยเป็นวัดครั้งหนึ่งเนี่ยพระองค์พาพระองค์ท่านเคยเสด็จเป็นการทั้งส่วนพระองค์และเป็นทางการที่มาที่นี่อย่างน้อยพระองค์ท่านก็ทำนุบำรุงศาสนานะครับซึ่งซึ่งมีจารย์เจ้าอาวาสเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างสูงอีกประการสำคัญวัดนี้เนี่ยตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบวัดโมลีโลกยารามท่านได้เอาคณะสงฆ์ที่เรียนปริยัตินะครับมาพักทำรักอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะทำโอกาสสำคัญทั้งสวดมนต์ทั้งทำบุญถวายเป็นพระกุศลแล้วก็ถวายเพลคณะสงฆ์ที่มาเรียนหนังสืออยู่วัดนี้นะครับเป็นบางส่วนประมาณนี้ครับ
ท่านครับก็ก็ถือเป็นน่าจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยเพราะวัดนี้เนี่ยณเมติ
อืม
วัดสามราชนุกูลเนี่ย
อ่า
เพราะว่าเกจิเอ่อก็หลวงปู่ของเราเนี่ยก็ถือว่าเกจิหนึ่งเดียวในในอีสานตอนล่างนะครับ
อ่า
ท่านก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ที่ว่าเป็นภาษาเขมร
อ่า
นี่ได้ยินข่าวว่านี่ศิษย์เอกของหลวงปู่ปู่ของเรา
หงพระหลวงหลวงหลวงพ่อชัยยะเนี่ยครับท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่หงซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์และท่านก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ
อืม ครับครับ
ที่สำคัญที่เห็นจริยวัตรของท่านเนี่ยโอ้โหน่าน่าชื่นชมตรงที่ว่าท่านส่งเสริมนักเรียนปริยัติซึ่ง
อืม
ศิษย์เก่าของของวัดนี้เนี่ยก็จะไปเรียนต่อปริญญาธรรมสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็ว่าที่สำคัญวัดนี้เคยสอบปริญญาเก้าได้นะครับ
โอ
อ่าอัน้นี้ก็เดี๋ยวรายละเอียดยังไงไปถามหลวงพ่ออีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเชิญเข้าด้านในเลยครับท่าน
เชิญข้างในเลยครับผม
นาย
เรียนเชิญทุกท่านพนมมือครับ
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ จามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ รายนามดังต่อไปนี้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระคุณเจ้า นายชินวัฒน์ทองปรีชานายอำเภอปราสาทชายแดนที่หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนายสุพจน์ภูมิสุขเกษตรอำเภอปราสาทนายจรุนดวงพรสาธารณสุขอำเภอปราสาท ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้า พันจ่าโทสมมาตรกล้องไหมปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองนายเชี่ยวชิดสุนทรกิจพัฒนาการอำเภอปราสาท เรียนเชิญนายชินวัฒน์ทองปรีชานายอำเภอปราสาทประธานในพิธี เข้าถวายภัตตาหารเรียนเชิญครับ
ในปีใหม่ปีเถาะทองก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้ประกอบคุณงามความดีวันนี้ จงมีความรุ่งเรืองมีความเจริญในหน้าที่การงานคิดการใดก็ขอให้มีความสำเร็จออกทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกก็ขอให้เทวดาปกปักรักษาคุ้มครองเสริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ
ไปกรวดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานั อุปกัปปติ
เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ
สาธุสาธุอนุโมทามิ
ตำถั่วนี่เลยวันนี้นี่ ของของอร่อย ตำถั่วนี่เลยเที่ยงนี่ ขออนุญาตครับ นี่ นี่ อ่ะขออนุญาต ขออนุญาต ให้ติดให้ติดธงด้วยติดธงด้วยนะ อ่า เอานะ อ้าว ไปเร็ว ไปไปไป ไปไหลไหลไหล เร็วเร็วรีบไหลรีบไหล
ครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์วันนี้ทีมงานหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวทีวีวันนี้ผมดีใจมากที่ท่านนายอำเภอจัดงานครั้งนี้ได้ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติมากครับผมปลาบปลื้มครับหาดูได้ยากครับอย่างนี้ชุมชนให้ความร่วมมือดีมากเลยครับมองไม่มีที่ติฮะ ท่านมีอะไรที่จะให้ทางพญาเหยี่ยวประชาสัมพันธ์ของอำเภอปราสาทเราของวัดเราครับผมเชิญเลยครับ
ก็เรียนพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์เป็นที่ทราบกันดีว่าพระองค์พระพระองค์ท่านช่วงนี้พระองค์ท่านพระประชวรคณะสงฆ์โดยท่านเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดนะครับและก็เป็นดำริของท่านผู้ว่าจังหวัดท่านพิจิตรบุญทันที่จะให้แต่ละอำเภอเนี่ยได้ดำเนินการสวดมนต์เพื่อถวายพระพรพระองค์ท่านนะครับก็มีมีประธานฝ่ายสงฆ์เนี่ยคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะวัดพยุงสุขท่านได้มีดำริว่าอย่างนั้นก็มาดำเนินการที่นี่ที่วัดนี้วัดสามราชนุกูลเหตุทำไมต้องมาที่นี่ก็เนื่องจากเมื่อครั้งหนึ่งนะครับพระองค์พาพระองค์ท่านเคยเสด็จมาที่นี่ ทั้งเป็นส่วนการส่วนพระองค์และเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มจากจุดนี้จะทำให้พระสงฆ์นิกรพระองค์ท่านหรือคนปราสาทจะ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงดำเนินการสวดมนต์ถวายพระถวายพระพรให้พระองค์ท่านหายจากอาการประชวรในวันนี้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเองก็ใช้หลักง่ายๆกับสาม สามส่วนครับหลักๆบวรคือบ้านวัดโรงเรียน ราชการบ้านก็ผู้นำชุมชน ผู้บริหารท้องถิ่นท่านนายกก็ให้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมนะครับ ส่วนเรื่องวัดนี้คณะสงฆ์ของอำเภอปราสาทก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ระบบแล้วก็ราชการ นะครับ ราชการก็นำทุกภาคส่วนมาร่วมกันในครั้งนี้ วันนี้สวดมนต์เสร็จนะครับ ก็ถือโอกาส ปล่อยปลานะครับ ถวายเพลเพื่อเป็นพระราชกุศล แล้วก็ที่ประการสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า ในวัดนี้มี พระสงฆ์แล้วก็เณรของวัดโมลีโลกยารามโดยพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบท่านก็ส่งพระเณรที่ศึกษาปริญญาสามประโยคขึ้นไป ก็มาอยู่ที่วัดนี้นะครับจำนวนสิบห้ารูป มาเรียนที่นี่มาศึกษาที่นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปสอบในกทมเนี่ยคือคือประมาณเราก็ได้ถือโอกาสหนึ่งได้ทำรงไว้ซึ่งศาสนาส่งเสริมพุทธศาสนา และก็ส่งเสริมเรื่องการเรียนบาลีของคณะสงฆ์ด้วยนะครับอันนี้คือประการหนึ่งส่วนตอนบ่ายก็จะพูดคุยกัน ว่าจะดำเนินการอย่างไรว่าหมู่บ้านเราตำบลเราเนี่ยจะขับเคลื่อนนโยบายตามนโยบายท่านผู้ว่าว่ายังไงว่าเป็นตำบลมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืนจะทำอย่างไร ก็ใช้วัดเป็นจุดเริ่มต้น ซึ่งจะเป็นที่หลอมรวมจิตใจของคนปราสาท ให้มีการขยับเขยื้อนทั้งสิบแปดตำบลนั้นไปด้วยกัน ด้วยดีตามแนวทางที่ท่านผู้ว่าจังหวัดท่านมอบนโยบายไว้นะครับ ก็เสนอเบื้องต้นประมาณนี้ครับ
ทีนี้ทีมงานพญาเหยี่ยวทีวี ก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอ เป็นอย่างสูงที่ได้มาร่วมงานกับท่านนายอำเภอในวันนี้ พอหลังจากสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอเสร็จเราก็จะไปสัมภาษณ์หลวงพ่อที่ว่าพระองค์ท่านที่เสด็จมาเป็นยังไง ที่พระองค์ท่านบอกว่าที่หลวงพ่อบอกว่าสวดมนต์ให้ทุกคืนทุกคืนก็เลย อยากไปสัมภาษณ์ท่าน ขอขอบคุณท่านนายอำเภอไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับครับยินดีครับยินดี
อันนี้ ท่านบก.อาวุโสหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวทีวีคุณธีรสิทธิ์แก้วขาวท่านก็เลยอยากจะมาสัมภาษณ์หลวงพ่อครับผมครับหลวงพ่อมีอะไรก็ เล่าไปตามที่พระองค์ท่านเคยตรัสเคยเสด็จมายังไงอะไรแบบไหน
สาธุนะเจริญพร บก วันนี้ก็พวกเราได้มาร่วม
ครับ
สร้างความดีร่วมกันเนาะ
ครับ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ตามที่นายอำเภอได้มีนโยบายหรือโครงการ ที่เวียนก็ยังไม่จบแค่วัดนี้นะ
ครับผม
เราก็จะทำให้พระองค์ในตราบใดที่พระองค์ยังเราก็จะทำคือพระสงฆ์ทั้งนั้น เอ่อยังไม่ว่าสมเด็จพระสังฆราชก็ดีเนาะ เอ่อหลวงพ่อได้ไปวัดเทพศรินทร์ก็ดี สมเด็จพระ ธีรยานมุนี เอ่อท่านก็สั่งมาว่าให้พระสงฆ์ทั้งหลายพากันสวดเถอะ สวดโพชังคะปริตเพื่อถวาย เป็นพระราชกุศล เพราะโพชังคะปริตเนี่ยเป็นมนต์ที่พระพุทธเจ้า เอ่อได้สาธยายและสวด ให้พระเจ้า ปเสนทิโกศลหรือพระเจ้าพิมพิสารก็ดี สวดแล้วก็ ทรงหายจากอาการประชวรเหล่านั้น
อืมสาธุ
เพราะนั้น ก็เลยว่าการสวดโพชังคะปริตแต่วันนี้สวดเยอะมาก สวดต่ออายุ สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
อืม
ซึ่งที่อื่นไม่รู้ท่านสวดหรือเปล่า
ครับ
แต่ในเมื่อหลวงพ่อเป็นประธานนำสวด
ขออนุโมทนาขอบคุณ
ในเมื่อหลวงพ่อเป็นประธานนำสวดหลวงพ่อก็เลย
สำหรับ คณะ
สวดต่ออายุให้พระองค์ด้วย
อืมสุดต่ออยู่
แล้วก็สวดให้รุกขเทวดาที่พระองค์เคยเสด็จมาวัดสามราชนุกูล
อืม
ท่านเคยมา วางศิลาฤกษ์ศาลาหลังนี้
เนี่ย
ก็เลยเมื่อว่าการสวดธรรมจักรนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านบอกว่า อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่วัดจะเจริญไม่เจริญ ก็ขึ้นอยู่กับมนต์บทนี้เพราะเทวดาจะช่วยให้สาธุชนอุบาสกอุบาสิกาหลั่งไหลมาทำบุญและคนที่มาเห็นแล้วก็มีปิติมีความสุข แล้วมาแล้วก็เกิดเจริญในศีลในธรรม
สาธุ
เพราะนั้นธรรมจักรนี้ไม่ใช่ของธรรมดาแต่วันนี้ก็ถวายพระพรให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอภัทรกิติยาภาเนี่ย ก็ แบบสมบูรณ์
ครับ
แบบสมบูรณ์เพราะนั้นดีใจที่บก.มาทำสครุป
<laughs> อ่าเลย
ให้ทางนายอำเภอประสาน
ครับผม
เออ
สาธุ
มี มีอะไรที่จะถามหลวงพ่อก็
อืม
ก็ทางท่านบก
ก็หลวงพ่อช่วงช่วงที่ว่าท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่นี้หลวงพ่อเคยมาปฏิบัติธรรมใช่ไหมมาฟังธรรมะหลวงพ่ออะ
อ๋อคนละ
เคยเสด็จ
คนละองค์
เคยเออพระองค์ส่วนพระองค์นะ
คนละ
คนละพระองค์ เออคนละพระองค์
อัน องค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาคือมาที่นี่
เคยมาที่นี่วางศิลาฤกษ์ไหมหลวงพ่อ
วางศิลาฤกษ์วางศิลาฤกษ์
อืม อืม
แล้วก็ โอ้ คนเยอะมาก
ครับครับเยอะๆได้เยอะ
ไม่เยอะ
แล้ว
ครับ
ก็มาสนทนากับเจ้าวาดนี้
เหรอ เออ
หลังจากนั้นก็มาสนทนาธรรมพลเอกต่อศักดิ์ก็
เคยมา
ได้ ไม่ไม่มาสองสามครั้งแล้ว
โอ้มาสองสามครั้งอืม
มากฐินเมื่อตะกี้ก็มา
อืม
ซึ่งเป็นพลเอกต่อศักดิ์เนาะ
ครับ
อืม
ต่อศักดิ์นามสกุลอะไรเนาะสุวิมล
โอ้ยมันมันมันยาวนะ
เออนั่นแหละต่อศักดิ์สุวิมล
แต่แต่แต่องค์พาก็มา
มามาสองครั้ง
มาสองครั้งอืม
จ้ะ ซึ่ง พระองค์มีเมตตาเนาะ
เมตตา
ไปที่ไหน เออเออไปที่ไหนสองครั้งก็
อืม
ถือว่า ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ใช่ธรรมดาสาธุ
เนาะ เออไม่ใช่ธรรมดาเพราะนั้นหลวงพ่อดีใจ
อืม
วันนี้ที่เราได้มาพบปะกันได้คุยสนทนาธรรมกัน
อืม ครับ
เพราะนั้นก็ สิ่งที่โยมได้เห็นวันนี้หลวงพ่อก็อนุโมทนาบุญร่วม
อืม สาธุ ครับท่านอำเภอพาไปไหนก็ต้องพา
ทางทีมงานหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวก็ขอ สัมภาษณ์หลวงพ่อไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวไปวัดพยุงสุข
ขึ้นก่อน พยุงสุข
ในครั้งต่อไปนะครับ
ครับผม
ครับขอขอบคุณครับ
ครับสาธ
เจริญพรเจริญพรุสาธุในธรรมนะ
ครับผม
อุ้ยนี่คิวตรงนี้ คิวอยู่ตรงนี้